สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของจีนเช้าจีนบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 11 สิงหาคม 65 นะ คำเตือนจากทางช่องนะคะ ไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ ทุกแนวทางนะที่เราลงมานะ สำหรับจีนเช้าตัวเด่นก็คือ 0 กับ 2 ตัวรองก็คือ 9 กับ 7 นะคะ ก็ 0 0 0 2 0 4 0 6 0 7 0 9 2 0 2 3 2 4 2 2 5 2 6 2 7 2 9 0 2 4 7 9 2 3 7 9 0 2 6 0 7 9 จับคู่ก็ 0 7 7 0 7 2 2 7 7 9 9 7 9 2 2 9 2 0 0 2 นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปเป็นจีนบ่าย ตัวเด่นก็คือ 6 กับ 8 ตัวรองก็คือ 9 กับ 7 6 ก็ 6 0 6 1 6 2 6 4 6 8 6 9 8 0 8 1 8 2 8 4 8 6 6 8 4 4 8 1 9 8 6 6 8 7 6 8 8 6 6 9 9 6 6 7 7 6 8 9 9 8 นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทุกแนวทางนะ จับคู่ 4 ตัวกับ 4 ตัวนี่เด้อซื้อ อย่าลืมมาไปซื้อ VIP ด้วยนะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทุกแนวทางนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้นะคะ ก็ขอให้เฮงๆปังๆ โชคดีทุกคนค่ะ